มาดูในส่วนของการเขียนภาพฉาย Orthographic นะครับ หรือว่าการเขียนภาพ Multi View นะครับ ใน Exercise 3-5 นะครับ ข้อที่ 9 นะครับ ในข้อนี้นะครับ ก็ การที่เราจะทำการเขียนภาพฉาย Orthographic เนาะนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้นะครับก็คือมิตินะครับของชิ้นงานนะครับ ความกว้าง ความสูง และความลึกนะครับ ในที่นี้นะครับ ชิ้นงานนะครับมีความกว้างนะครับ ย่อเป็น W นะเท่ากับ 40 นะครับ แล้วก็ความลึกนะครับ ความลึกของชิ้นงานเนี่ยก็เท่ากับ 40 เหมือนกันนะครับ แล้วก็ความสูงนะครับ ความสูงสุดของชิ้นงานนะครับ ก็คือเท่ากับ 30 เนาะ ทีนี้นะครับ จากโจทย์นะครับ เขากำหนดตารางมาให้เนาะ ซึ่งในความเป็นจริงนะครับ เราจะเป็นแค่กระดาษว่างๆเปล่าๆเลยนะครับ แต่ในเมื่อโจทย์กำหนดตารางมาให้นะครับ ก็จะใช้สเกลเป็นแบบนี้นะครับ คือ 1 ช่องนะ 1 ช่องนะครับ เท่ากับ 5 นะครับ 5 หน่วยเนาะ 5 หน่วย หรือจะ 5 มิลลิเมตรก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราต้องตีกรอบก่อนนะครับ ขั้นแรกเนี่ยนะครับ ตีกรอบนะครับ แกน x แกน y ขึ้นมาก่อนเนาะ ตีกรอบแกนขึ้นมาก่อนนะครับ แนวแกน y และแนวแกน x นะครับ โดยที่นะครับจุดนี้นะครับให้เป็นจุดเริ่มนะครับของด้าน front view นั่นเองนะครับ หามิตินะครับ เราจะสร้างกล่องนะครับ สร้างเป็นกรอบเนาะ สร้างเป็นกรอบของ Multi view ขึ้นมานะครับ ด้าน top view นะด้าน front view นะครับ ด้าน front view เนี่ยความกว้างนะครับ มิติความกว้างคือเท่าไหร่ครับ 40 ก็คือ 8 ช่องนะครับ 2 4 6 8 นะครับ 8 ช่องตรงนี้ มาร์กจุดเอาไว้นะครับ ถัดมานะครับ ความสูงนะครับ ความสูงก็คือ 30 นะครับ ก็คือ 6 ช่อง 2 4 6 นะครับ เสร็จแล้วเราสร้างกรอบขึ้นมาครับ สร้างเป็นกรอบของ Multi View นะครับ แสดงว่ากรอบของด้าน front นะครับ คือตรงนี้คือวิวด้าน front นะครับ จะต้องไม่เกินขอบเขตนี้นะครับ จะมีมิติของความกว้างและความสูง ถัดมานะครับเป็นด้าน top view บ้างนะครับกำหนดจุดเริ่มนะครับ ให้เป็นจุดนี้เนาะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นของด้าน top view นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็ต้องสร้างกรอบให้กับด้าน top view เช่นเดียวกันนะครับ ด้าน top view นะครับ ก็จะมีมิติของความกว้างนะครับ ซึ่งเราได้ออกมาแล้วเนาะ ถัดมาคือมิติของความลึกนะครับ ลึกในที่นี้คือ 40 นะครับ หรือว่าคือ 8 ช่องนั่นเองนะครับ นับช่องครับ 2 4 6 8 นะครับ มาร์กจุดนะครับ ตีกรอบออกมานะครับ ถัดมาเหลือด้าน right side นะครับ ด้าน right side ก็เหมือนกันครับ อันนี้ให้เป็นจุดเริ่มของด้าน right side นะครับ สร้างกรอบขึ้นมาเนาะ ทีนี้นะครับมิติความลึกเนี่ยเราจะถ่ายระยะนะครับ โดยใช้เส้น miter line เนาะ ซึ่งเส้น miter line เนี่ยจะช่วยในการถ่ายระยะความลึกนะครับ ระหว่างความสัมพันธ์ของด้าน top view แล้วก็ right side view นั่นเองนะครับ ก็จะใช้เส้น miter line เนาะนะครับ เราจะใช้ไม้ฉาก 45 องศานะครับ เข้ามาสร้างเส้น miter line เนาะ โดยอันนี้เป็นจุดตัดนะครับของจุดเริ่มต้นของด้าน top view เนาะ แล้วก็ด้าน right side นะครับ เกิดจุดตัดตรงนี้นะครับ เราก็จะสร้าง miter line ที่จุดนี้นะครับ นะครับ เส้น miter line นะครับ จะต้องเป็นเส้นเอียง 45 องศานะครับ เท่านั้นเนาะ เพื่อที่จะถ่ายระยะความลึกนะครับ จากด้าน top view นะครับ มายังด้าน right side view ได้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็สร้างกรอบขึ้นมาเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นกรอบนะครับ เป็นกรอบของด้าน right side พอเราได้กรอบของ Multi View มาแล้วนะครับ ที่เหลือเป็นการใส่รายละเอียดของชิ้นงานเข้าไปนะครับ เริ่มจากที่ด้าน Front View นะครับ ด้าน Front View เนาะนะครับ เมื่อเรามองเข้ามานะครับ เราจะมองเห็นในลักษณะวิวตรงนี้นะครับ มองเห็นในวิวด้านหน้านะครับ ก็จะเห็นรูปลักษณ์ที่เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ เนาะ แล้วก็ขอบของตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับ เป็นการโดนตัดใช่ไหมครับ เป็นพื้นผิวเอียงเนาะ เวลาเรามองนะครับ เรามองเป็นลักษณะของการตั้งฉากเนาะ ดังนั้นนะครับ เราก็จะเห็นพื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมตรงนี้ เห็นไหมครับ เรามองตั้งฉากเราก็จะเห็นเป็นกรอบสี่เหลี่ยม ถูกไหมครับ เราลองมาเริ่มที่ด้าน front view ก็ได้ครับ ขั้นแรกใช่ไหมครับ ตรงนี้สูงขึ้นมาเท่ากับ 10 นะครับ ก็คือ 2 ช่องเนาะ ยาวมาจดเลยนะครับ ตรงนี้ ได้กรอบตรงนี้มาแล้วนะครับ ถัดมาเราเจออะไรครับ เราเจอแผ่นข้างหลังใช่ไหมครับ ซึ่งแผ่นด้านหลังตรงนี้นะครับ เราก็ดูนี่ครับว่ามันมีการปาดขอบเข้ามาเท่าไหร่เนาะ จากขอบตรงนี้ใช่ไหมครับ เข้ามา 10 เนาะ ลงล่าง 10 เนาะ มุมตรงนี้ใช่ไหมครับ เข้ามา 10 มาร์กจุดนะครับ ลงล่าง 10 เช่นเดียวกันครับ มุมนี้ก็เช่นเดียวกันเนาะ 10 แล้วก็ตรงนี้ 10 นะครับ ก็จะเป็น ได้ชิ้นงานออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นรอยตัดใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็สร้างกรอบชิ้นงานขึ้นมานะครับ เนาะ เสร็จแล้วเราเห็นตรงกึ่งกลางตรงนี้ใช่ไหมครับ กึ่งกลางตรงนี้นะครับ เราเห็นเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมเนาะ เมื่อเรามองตั้งฉากเข้าไปในด้าน front view ใช่ไหมครับ ลองหาระยะนะครับ ระยะเนาะจากขอบตรงนี้เข้ามาเท่ากับ 15 ใช่ไหมครับ ก็คือ 3 ช่องเนาะ จากขอบเข้ามา 15 นะครับ 1 2 3 จุดนี้ใช่ไหมครับ ขึ้นไปด้านบนสุดเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ระยะห่างตรงนี้เนาะ กว้างเท่ากับ 10 มาร์กจุดนะครับ แล้วก็สร้างกรอบขึ้นมา เห็นไหมครับ เพียงแค่นี้นะครับ ด้าน front ของเราก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ถัดมาเนาะ เราก็ทำวิวอื่นนะครับ อย่างเช่นถ้าเราต้องการจะทำด้าน top view นะครับ เราก็ต้อง project นะครับ project ขอบของชิ้นงานเนาะ นะครับ project เป็นเส้น guideline บางๆนะครับ เจอขอบเมื่อไหร่เนาะ เรา project ขึ้นไปหาด้าน top view เลยนะครับ project ทุกขอบเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับ เส้นที่เรา project ขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันจะมีความสัมพันธ์ของเส้นอยู่เนาะ คือมันอาจจะเป็นเส้น visible line หรือว่าเป็นเส้น center line หรือไม่ก็อาจจะเป็นเส้นปะก็ได้นะครับ เราก็ต้องมาพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับ หลักการมองนะครับ ก็คือเรามองจากด้าน top view ลงมาใช่ไหมครับ ณ ตอนนี้นะครับ ตัวเราอยู่ที่ด้าน front view นะครับ แล้วเราก็ก้มลงมามองถูกไหมครับ ที่เคยสอนไปเนาะ นะครับ เราก้มลงมามองนะครับ ที่ด้าน top view นะครับ ตัวเราอยู่ที่ด้าน front view ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นคืออะไรครับ เราก็จะเห็นบริเวณโซนนี้ถูกไหม สี่เหลี่ยมเนาะ อันนี้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นพื้นผิวเอียงใช่ไหมครับ เรามองตั้งฉากนะครับ เราก็จะเห็นเป็น พื้นที่สี่เหลี่ยมถูกไหมครับ โดยที่มี เส้นขอบของชิ้นงานกั้น ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันเนาะ นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ พื้นผิวเอียงนะครับ มองตั้งฉากนะครับ เราก็จะเห็นเป็นอะไรครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เห็นเป็นสี่เหลี่ยมเนาะเพราะฉะนั้นง่ายแล้วครับ ตรงนี้ห่างจากขอบมาเท่ากับ10เนาะ นะครับ ห่างจากขอบมาเท่ากับ10นะครับ ระยะตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้30ใช่ไหมครับ ตรงนี้40ระยะตรงนี้ก็จะกลายเป็น10ก็คือ2ช่องนะครับ นะครับ ถัดมานะครับ เส้นที่เรา project ขึ้นมาเนาะจะต้องมีความสัมพันธ์อะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเส้นนี้เนาะที่เรา project ขึ้นมามันก็คือเส้นขอบตรงนี้ถูกไหมครับ เส้นขอบของชิ้นงานตรงนี้ ลงเส้นเข้มได้เลยนะครับ ถัดมาตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นเส้นขอบของชิ้นงานนะครับ ตรงนี้ ลงเส้นเข้มนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นผิวเอียงเนาะเราจะเห็นนะครับชิ้นงานเป็นลักษณะของกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ก็คือกรอบตรงนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับข้อนี้นะครับด้าน top view ก็จะเสร็จแล้วนะครับเนาะ ลงเส้นชิ้นงานให้เข้มนะครับ ให้แตกต่างกับเส้น guideline ด้วยนะครับ เนาะ น้ำหนักของเส้นสำคัญนะครับน้ำหนักของเส้นสำคัญใครเขียนไม่แตกต่างกันนะครับก็จะถูกหักคะแนนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับเราต้องการจะวาด right side นะครับเราก็ใช้ความสัมพันธ์ของเส้น miter line เนาะเส้นตรงนี้เราจะเรียกว่าเส้น miter line นะครับ เส้น miter line นะครับจะต้องทำมุมเอียง 45 องศานะครับเอาไว้ถ่ายระยะนะครับระหว่างความสัมพันธ์ของด้าน Top View นะครับมายัง Right Side เนาะหรือจะ Right Side ไปยัง Top View ก็ได้นะครับเป็นการ ถ่ายเทความสัมพันธ์ของความลึกนั่นเองนะครับ พอเราได้นะครับแบบนี้เนาะ เราก็ถ่ายเทความลึกนะครับความลึกจากด้าน Top View นะครับมายังด้าน Right Side เนาะ โดยเจอขอบตรงไหนบ้างนะครับเราก็ project ให้มาชนกับ miter line พอชน miter line นะครับเราก็ project ลงมานะครับ ยังด้าน right side view นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ ด้าน front view นะครับ ขอบทุกขอบนะครับให้เรา project มาหากันเนาะ อันนี้เป็นขอบนะครับก็ project มาหา right side นะครับเจอขอบตรงนี้นะครับก็ project มาหา right side เช่นเดียวกัน ถัดมานะครับมาดู ภาพ3มิติประกอบนะครับเรามองด้าน right side คือมองจากทางด้านข้างขวาเข้ามาใช่ไหมครับ เราจะเห็นเป็นลักษณะของรูปอะไรครับอันนี้ ลักษณะของ รูปตัว L เนาะนะครับพื้นผิวเอียงตรงนี้นะครับก็จะเห็นเป็นสี่เหลี่ยมเนาะเมื่อเรามองตั้งฉากนะครับ เราจะต้องได้แบบนี้มาใช่ไหมเสร็จแล้วเจอสี่เหลี่ยมตรงนี้ใช่ไหมครับเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมเนาะ นะครับมันถูกปาดไปเนาะนะครับก็จะเหลือเห็นเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้ เราลองมาดูนะครับเห็นไหมครับความสัมพันธ์นะครับของส่วนนี้เนาะที่เรา project มาเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็คือเป็นรูปตัว L นั่นเองตรงส่วนนี้ใช่ไหมครับเราได้ระยะมาแล้วเราก็สามารถที่จะลงเส้นเข้มได้เลยนะครับในส่วนนี้ เส้นขอบของชิ้นงานนะครับต้องเป็นเส้นเข้มนะครับ เขียนให้แตกต่างกันนะครับน้ำหนักของเส้นเนาะระหว่างเส้น guideline นะครับกับเส้นขอบชิ้นงานนะครับต้องแตกต่างกันนะ ได้กรอบตรงนี้มาแล้วใช่ไหมครับถัดมาใช่ไหมครับขอบตรงนี้ใช่ไหมที่เรา project มาเนี่ยมันก็คือขอบ ของชิ้นงานตรงส่วนนี้นั่นเองนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ ได้ส่วนนี้มาแล้ว ถัดมานะครับ รูปสามเหลี่ยมตรงนี้เนาะ เกิดจากจุดไหนครับ จุดเริ่มต้นคือจุดนี้เนาะ ซึ่งเรา project ขอบมาแล้วใช่ไหมครับ คือจุดนี้เอา mark เอาไว้เนาะ ถัดมาจุดล่างสุดคือจุดไหนครับ ก็คือขอบตรงนี้ใช่ไหมครับ mark จุดเอาไว้ ลากเส้นเชื่อมต่อกันนะครับ เราก็จะได้พื้นผิวเอียงออกมาแล้วนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ เน้นย้ำนิดนึงนะครับ ก็คือในเรื่องของเส้นนะครับ เส้นขอบชิ้นงานนะครับ จะต้องเป็นเส้นเข้มนะครับ เส้น guideline จะต้องเป็นเส้นบางนะครับ เวลาเราจะวาดรูป Multi View นะครับ เราควรจะต้องมีการถ่ายระยะความลึกนะครับ โดยใช้เส้น miter line นะครับ ในคลาสเราจะใช้เส้น miter line ในการถ่ายระยะความลึกเนาะนะครับ